สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่เจ้า ซีรีส์ห้าร้อย ตัวนี้น่าจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ งานปากบ่อใกล้ๆจัดเต็มครับ ทีมงาน พรรุ่งเรืองครับ บริหาร โดยผู้จัดการพี ตัวนี้เพิ่งซื้อมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับ คิดตีไปสิบวันเก่านอกหนึ่งล้านห้าแสน ใจนักเลงพอครับ komatsu PC หนึ่งร้อยยี่สิบขีดหก อี โอ serial เจ็ดหมื่นกว่านะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน หน่อยๆ สามพัน ชั่วโมง สุดจัดประหลัดบอกครับ ใบแท็กนี่ถ้าวัดไปวัดมาน่าจะประมาณห้าสิบเซน แล้วก็ มีใบยางรองแท็กด้วย โอ้มีสายเข้ามาพี่น้องเอ้ย ก็ต้องสนใจดอกอ่ะเจอกับร็อกกี้นะ ความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์เขาเขียนไว้ความขยันเท่านั้นทำให้รวยวาซาน ติดที่ร็อกกี้ครับเออ ไม่คนขับแกก็จัดจ้านทีเดียวครับ สามพัน ชั่วโมงจากญี่ปุ่น เดินทางมาสู่เมืองบุรีรัมย์ครับหนึ่งล้านห้าแสน บาทซื้อเงินสด มีสายแยกให้พร้อมเครื่องคัมมินนะครับสี่สูบเทอร์โบ Direct Injection อุงกีสี่ฟัน อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้าห้า ลูกบาศก์เมตร boom arm นี่เสริมครับเสริมแผ่นเหล็กเลย เสริมแผ่นเหล็กสองเมตรเลยครับ หล่อมากครับรุ่น Advance เนี่ย โอ้เครื่องยนต์ ไปอยู่ไกลๆนี่ร้อนเหมือนกัน จัดให้ดูเลยครับ โซ่สวยมากพี่น้อง เต็มเลย เหมือนรถใหม่ครับ อ่ะ โอ้เจอตำลึงแล้วเนี่ย อ้าวสัญญาณออกตัวครับ อ้าวเจอตำลึงเดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนก่อน เออ ก็บอกว่ายาดีพี่น้อง เดี๋ยวไปปลูกก่อน ก็ดึงสักไม่ลงครับ เดี๋ยวเอาตำลึงไปปลูกก่อนเป็นเครือพี่น้องเป็นเครือ ขอม้วนก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปใส่รังรถ โอเคเลยครับ โอ้มีเยอะเลย วันหลังต้องพกมีดมา เจอสมุนไพรเยอะแยะเลยครับ ตำลึงเขาบอกว่าเอาไป ดองยาหน่อยถือว่าสุดยอด แข็งโป๊กไม่มีถอยว่าซานมันแมนบ่เนาะ เอา วิ่งกันสามคัน โอ้สวยครับพี่น้อง ชักจะชอบแล้วนี่ มีความเร็วสูงเหมือนกันครับ บั้นท้ายมีขูดขีดบ้าง แต่ระบบนั้นเต็มครับ ตัวนี้ไฟฟ้าเต็มสูบเต็มรูปแบบเลย แล้วก็กระโดดมาเป็นรุ่นเจ็ดครับ รุ่นเจ็ดรุ่นแปดรุ่นสิบ ล่าสุดนี้รุ่นสิบ รุ่นหกนี่ยังผลิตที่ผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่พอรุ่นแปดเนี่ยเริ่มมา เมืองไทย อ้าวเจ้าร็อก ร็อกร้อยเก้าห้าครับ หกน็อตหน้าหลัง โอ้ดินงามอีหลี หลอดไฟ แอล อี ดี โอ้ เครื่องจักรหนักที่ผลิตที่ญี่ปุ่นก็ต้องยอมรับว่าแข็งแกร่งมาก นะครับ ต้องยอมรับเขา ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ค่อนข้างประเทศเมืองอุตสาหกรรม นะครับ ทำเครื่องจักรเก่งมากหรือว่ารถบรรทุก สำหรับทีมงานพรรุ่งเรืองท่านใดสนใจนะครับก็ ทำงานอยู่แถว อาจจะว่าอำเภอเฉลิมพระเกียรติ หรือว่าประโคนชัยนะครับ ออกอยู่แถวแถวพนมรุ้งพี่น้อง ครับอยู่แถวพนมรุ้งปราสาทหินเมืองต่ำ ก็สนใจติดต่อมาได้ หรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ก็ได้ครับ ตอนนี้แกมีรถอยู่สามคันใช้ร้อยยี่หมดเลย โอ้ ฝุ่นนิดๆครับ แกออกมาคันแรกนี่ร้อยยี่ขีดหก ตัวนี้ครับ อี โอ โอ้รู้สึกว่าซื้อมาแพงขนาดนั้น ล้านเท่าไหร่ล้านแปดบ้างครับ ซื้อมาปีเดียวโอ้ ขึ้นทุนเลย ก็เลยออกร้อยยี่ร้อยยี่สิบขีดแปดครับ ออกมาได้ ห้าหกเดือนเองนะครับ แกะร้อยยี่ ขีดหกมาอีก โอ้ยอมยอม ผมยอมแกครับ ยังโสดด้วยครับยังโสด โอ้ยมีแมคโครสามคันมีรถเกี่ยวมีรถดำ สาวใดสนใจติดต่อมาได้ครับ อ่ะเดี๋ยวผ่านการกรอง จากชาติเจริญทรัพย์ก่อน <laughs> อ่ะ อ่า กระดึบกระดึบดับหน่อยครับ ร้อยเจ็ดห้าจัดไป โอ้ยวิ่งใกล้ๆพี่น้องเอาไปเท เทอยู่มุมนู้นครับนู่นเลยรถไถไปหน่อย โอ้แถวนี้ก็ปลูกกล้วยทำไรนาสมผสมกันเยอะ ขนาดปลูกยูคาลิปตัสยังสวยครับ โอ้ต้นไม้นี่ก็ประดับได้ครับ ไม้ประดับอย่างดี อ๋ออุ้มให้ดูหน่อย คล่องตัวครับคล่องตัวใครว่าไม่เร็วนะ ขึ้นอยู่คนขับปัจจัยหลักๆ ดูเก๋งเขานะครับจะออก จะออกโค้งตอนท้าย โอ้ยผมอยากเปิดเครื่องดูจังเลย หนึ่งล้านห้าแสนนี่สุดจัด หาเงินได้วันละหมื่นครับพี่น้อง สิบสองตันครึ่งครับ น้ำหนักปฏิบัติการ ไม่ เดี๋ยวบอกว่าชาติเจริญทรัพย์นั้นอยู่แต่ข้างหน้า ไม่เดินให้ดู บางท่านบอกว่ารีวิวอยู่มุมเดียวครับนะ โอเคครับเอาหลายๆมุมเนาะ อ่ะมาดูฝั่งนี้บ้าง <laughs> ลอกนาบางๆครับ โอ้มันมืดพี่น้องอยู่ฝั่งนี้ ย้อนแสง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตบก่อน ไม่ได้ครับย้อนแสงหน่อย ย้อนแสงทำให้มืด ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วครับพี่น้องเฮ้ย <laughs> เอา ทักทายนะครับ ไปแล้วร็อก อ่ะฝั่งนี้ได้อยู่ โอ้ดูฟันญี่ปุ่นก่อน <laughs> โอ้ เดี๋ยวผมจะเอาเครือตำลึงกลับบ้านก่อนครับพี่น้อง ตรงนี้มีสมุนไพรเยอะ สะดงสะเดาตำลงตำลึงขี้ลงขี้เหล็กเออ วันละหมื่นเดือนปีหนึ่งทำหกเดือนพอ หกเดือนจอดนอนครับ ทำงานเหมือนฝรั่ง สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง <laughs> จัด จัดเต็มจริงๆครับ ไม่ หลังจาก นอนเกือบ โอ้นอนเกือบสิบปีบ้างนี่ ลุกขึ้นมาครับ จ้วงเอาจ้วงเอาเลย <laughs> แก แกโยนตั้งแต่อยู่ข้างบนครับ ดูนะ แกวางดินตั้งแต่ อยู่ข้างบน <laughs> จัดเต็มจริงครับ ว้า เครื่องคอมมินในรุ่นหกนี่ถือว่า ถือว่าแข็งแกร่งครับนะ เครื่องไดเรกนะ แต่ถ้าคอมมินคอมมันเร็วเนี่ยโอ้ค่อนข้างจะ ผมว่าไดเรกดีกว่าครับ รุ่นห้าเป็นเครื่องโคมัสุนะครับรุ่นสามโคมัสุ เอางานเหมางานปากบอเนี่ย แถมหน่อย โอ้ย หักแล้วน้องหัก เอ้ย หนีก่อนน้องหนีก่อน เอาตำลึงก่อน โอ้หักแล้ว อือหือ เครืออะไรนี่ใช่ มันใช่ตำลึง เหมือนผมจะหยิบเครืออะไรไม่แน่ใจ สดจริงๆครับ เสาะเสาะหน่อยโอ้มะม่วงออกดอกพี่น้อง ปีนี้มะม่วงแถวบุรีรัมย์เยอะมาก อีกเดือนนี่กินไม่หวาดไม่ไหว นะครับ มะม่วงนี่เยอะ ดกจริงๆปีนี้ ดอกเต็มนะครับ ทั่วภาคอีสาน สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์มีให้ดูหลากหลายสรรหารถขุดเก่าไทยเก่านอก รถใหม่ทุกค่าย โอ้ มาแล้วน้องหลบหน่อย อ่ะ สิบหกนาทีเดี๋ยวจะเบื่อกัน ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ